โอเค ของเต็มรถเลยนะคะ อันนี้ไปแค่สองคืนนะ two nights วันนี้จี้ก็จะพาขึ้นเขาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะดูอาการน้องไฮดี้เขาประมาณเกือบสัปดาห์แล้วนะคะ เขาก็เหมือนเปลี่ยน pattern การกินแล้วนะคะ ตอนนี้สองเดือนเขาแบบก็เร็วนะแองจี้ว่าคือเขาไม่ไม่กินมื้อดึกแล้วนะคะ ปกติแองจี้จะป้อนนมเขาก่อนเที่ยงคืนเนาะประมาณห้าห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนไปก่อนเข้านอนแล้วก็ตื่นมาอีกทีตีสี่ตีสี่ป้อนครั้งหนึ่งแล้วก็เจ็ดโมงนะคะ แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาคือเขาตอนตีสี่คือเขาไม่ไม่กินเลยก็ตื่นมาตอนเจ็ดโมงเลยนะคะ เออพ่อแม่ก็ได้พักผ่อนนิดหน่อยนะคะ ก็พักผ่อนมากขึ้นก็เลยเออตัดสินใจไปนะคะ สัปดาห์นี้เนาะระหว่างทางมีอะไรจริงๆก็จะพยายามถ่ายแล้วก็เอามาแชร์ให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้อัปโหลดหรือว่าอยากจะไลฟ์เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้มันจะมีสัญญาณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอยู่บนเขาเนาะเมืองที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อเมือง What city?
Stanton.
เนี่ย
Stanton.
แองจี้อ่านออกเสียงว่าสแตนตัน <laughs> แต่สแตนสแตนตันแต่จอนนี่บอกสแตน <laughs> แบบว่าออกเสียงสำเนียงฝรั่งก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าระหว่างทางจะมีอะไรเนาะ In Thai language, um, we we pronounce out on. ก่อนออกเดินทางแบบจริงจังนะคะ แบบเอ่อเดินทางนั่งรถยาวเลยนะ ก็จะพาน้องเพโตสนะคะ พาน้องหมา แวะที่สวนสาธารณะก่อนเนาะก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ ให้เขาทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยออกเดินทางกันน้องไฮดี้ก็หลับแล้ว นี่นะคะเขาก็จะมีถุงแบบนี้นะสำหรับเก็บอึน้องหมานะคะ มีถุงให้ที่สวนสาธารณะนะ นี่เห็นไหม ปรับหนึ่งพันถ้าไม่เก็บนะ ถ้าไม่เก็บอึน้องหมา นี่นะคะ เด็กก็หิวนะ เลยจอดรถป้อนนมก่อนระหว่างทางเปโตสก็มีที่นอนมาด้วยนะคะนี่ อิ่มแล้วก็ออกเดินทางต่อนะคะ